ต้อนรับเดือนพฤศจิกายนนี้ กับ นาวาร่าชุดใหม่ ชุดนี้เป็นนาวาร่าตอนเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่ารถเนี้ยเพิ่งลงเทรลเลอร์เลยนะครับรถลงเทรลเลอร์เมื่อคืนวันเสาร์นะครับ นี่เป็นล็อตแรกที่เราสั่งรถล็อตใหญ่มาเอาใจธุรกิจนะครับของผู้ค้า หรือจะเป็นในส่วนของผู้ที่ต้องการเริ่มต้น กิจการการค้าต่างๆนะครับ วันนี้เราได้เตรียมที่เป็นนาวาร่า single cab นะครับ หรือเป็นตอนเดียวบรรทุกรถบ้านเรานั่นเองนะครับ ชุดนี้นะครับแค่ชิมลางเอามาให้ดู เรา สั่งรถล็อตใหญ่ มามากกว่า ยี่สิบ คันนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ เรื่องของแคมเปญนะครับ แคมเปญสำหรับตัวนี้ แน่นอนว่ารถเรามีเยอะนะครับ เงื่อนไขแล้วก็แคมเปญต่างๆ ก็ต้องดีมากๆเช่นกันนะครับ เข้าสู่ในตัวแคมเปญของรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นได้จากทางหน้าเพจนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ทางหน้าเพจก็คือ Single Cab ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทมี central lock นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ตัวนี้ก็คือแรงดี บรรทุก ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันดีเหมาะกับการทำธุรกิจหรือการเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ เราจัดแคมเปญพิเศษให้เลย โปรโมชั่นนะครับ ออกรถเพียง สองพัน บาท จัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับ จ่ายเงินเพียง สองพัน บาทนะครับ ค่างวดอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่ใช่บอลลูนนะครับ เป็นการผ่อนระยะยาว เจ็ด ปีเท่านี้เลยนะครับ ค่างวดอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าลูกค้าต้องการลดภาระค่างวดสำหรับ ผู้ประกอบการรายใหม่นะครับ อยากจะเริ่มที่ค่างวดถูกๆกว่านี้ อยากผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน ผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว inbox กันเข้ามาคุยกันนะครับ หรือทางช่องทางโทรหรือไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ เราจะเซ็ตเงินดาวน์ออกรถค่างวดที่ถูกๆตามใจของลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของรถที่เป็นรถเดิมๆนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างจบลงเล่มได้ในที่เดียวนะครับ ลูกค้าจะเอาไปเป็น เสริมแหนบนะครับ อัปเกรดช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ ที่เป็นกระทะผ่าเพิ่มการบรรทุกนะครับ เสริม แผงข้างเสมอเก๋งหรือเป็นคอกสูงเมตรยี่สิบเมตรแปดสิบนะครับ ตู้ทึบสำหรับการบรรทุกต่างๆ สามารถติดตั้งและทำเพิ่มเติมได้จากที่โชว์รูมทั้งหมดนะครับ เราแจ้งลงเล่มลูกค้ารับรถไปสำหรับพร้อมวิ่งใช้งานได้เลยนะครับ เสียเวลาไม่นานนะครับ หลังจากจองรถแล้วก็เผื่อเวลาให้เราติดตั้งทำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ สามารถทำจบได้ที่นี่นะครับ ทุกๆไฟแนนซ์หรือลูกค้าจะซื้อสดอ่าถ้าซื้อสด ซื้อสดพิเศษยังไง ซื้อสดคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยครับ ทุกสีนะครับ ทุกคันนะครับ ที่ลูกค้าจะเข้ามาจับ จอง ซื้อสดนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะ ล็อตที่ลงพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับรถหมด อาจจะไม่มีให้เพิ่มนะครับ ถ้ารถหมดล็อตนี้ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะทันหรือไม่ทันนะครับ ยังไงก็สะกิดทักกันเข้ามาได้นะครับ ทางช่อง YouTube Channel ก็มีนะครับ ทางหน้าเพจก็มีนะครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook ของบริษัทนะครับ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมต่างๆ เดี๋ยวมีเบอร์โทรของทีมขายแปะไว้นะครับ ช่องทางลิงก์เชื่อมต่อต่างๆ เนี่ย ทีมขายเราให้ข้อมูลได้นะครับ พร้อมรับจองและบริการนอกสถานที่ ขอบคุณมากครับผม